ทำไมเราจำเป็นจะต้องมีวินัยด้วย รู้ไหม คนที่มีวินัย ไม่ใช่คนที่อยากทำตลอดเวลา แต่คือคนที่ยังทำแม้ในวันที่ไม่อยากทำเลย วินัยคือการยอมฝืนตัวเองทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆ โดยไม่ต้องมีเสียงปรบมือ ไม่ต้องรอให้ใครเห็น ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ เพราะความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องของแรงฮึด แต่มันเป็นแรงฝืนที่ทำซ้ำจนมันกลายเป็นตัวเราเอง สิ่งง่ายๆ ไม่ต้องใช้วินัยหรอก แต่สิ่งที่ยาก สิ่งที่ดี สิ่งที่ต้องเปลี่ยนชีวิต มันต้องแลกมาด้วยความอดทน และการทำในวันนี้ที่ไม่ได้อยากทำ เอาจริง ๆ เราไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่มีแรง แต่เราล้มเหลวเพราะไม่มีวินัย เพราะบางทีเราก็มีข้ออ้างให้กับตัวเอง อ้างนั่นอ้างนี่ สุดท้ายแล้วมันคือการไม่มีวินัยนั่นเอง สิ่งที่สำเร็จมันไม่สามารถเกิดได้ภายในหนึ่งวันหรือหนึ่งเดือน แต่มันจะต้องใช้กฎหนึ่งหมื่นชั่วโมง ของการลุกขึ้นมาทำซ้ำในวันที่ไม่มีใครเห็นและไม่มีใครเชียร์ เพราะวินัยจะค่อยๆ เปลี่ยนการกระทำให้กลายเป็นนิสัย และเมื่อวินัยกลายเป็นนิสัย ความสำเร็จก็จะกลายเป็นเรื่องปกติ ไม่เป็นไร ถ้าวันนี้คุณจำเป็นจะต้องทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ แต่ถ้าเกิดเราไม่หยุดทำ เราเดินไกลกว่าจะหันหลังกลับได้ วันนั้นแหละวินัยมันจะกลายเป็นกิจวัตรของคุณ โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องฝืนอีกต่อไป เพราะเมื่อวินัยกลายเป็นนิสัย ความสำเร็จก็จะกลายเป็นธรรมชาติ